ทำไมเด็กบางคนไม่เห็นจะต้องนอนเร็ว ไม่เห็นจะต้องออกกำลังกาย กินอะไรก็ได้แต่สูงเอาสูงเอา ในขณะที่บางคนเนี่ยทำแทบตายสุดท้ายกว่าจะได้สักเซนหนึ่งเนี่ยคือเหนื่อยแสนเหนื่อยนะคะคำตอบก็คือแต่ละคนกรรมพันธุ์มาไม่เท่ากันค่ะ กรรมพันธุ์เป็นตัวกำหนดความสูงพื้นฐานของลูก ยกตัวอย่างถ้าพ่อสูงแม่สูงแล้วลูกจะไม่สูงได้ยังไง อันเนี้ยคือ basic เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อตัวเล็กแม่ตัวเล็กอยากให้ลูกตัวสูง แบบนี้ก็คือการให้สูงทะลุกรรมพันธุ์นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่จะสูงทะลุกรรมพันธุ์มันคืออะไร ก็คือการที่สามารถสูงขึ้นไปถึงค่าบนสุดของค่ามาตรฐานที่เราคำนวณมาได้ ยกตัวอย่างของมาเป็นลูกสาวใช่ไหมก็คือเวลาจะคำนวณค่ามาตรฐานนะคะ ก็คือพ่อบวกแม่ลบ 13 หาร 2 อย่างของน้องมิมิเนี่ยได้ 155 เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้สูงทะลุกรรมพันธุ์เลยกรรมพันธุ์ก็ต้องเลี้ยงยังไงก็ได้ให้ได้ 155 บวกบวกบวกขึ้นไปนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเลี้ยงดีมากก็จะสามารถบวกไปได้ 7 จนถึง 10 เซนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามาดูแลมิมิเต็มที่มิมิก็จะไปจบที่ 162 ถึง 165 ซึ่งแน่นอนมันก็ไม่สามารถไปถึง 170 ได้เหมือนกับบ้านที่คุณแม่ 169 คุณพ่อ 185 ถ้าแบบเนี้ยจะไปจบที่ลูกสาว 170 ก็คือไม่แปลกเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ว่าบ้านเราเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้สูงมาก สิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือดูปัจจัยพื้นฐานเอาให้ดีค่ะ การกิน การนอน การออกกำลังกาย ส่วนถ้าอยากจะให้ไปจุดที่ max ที่สุดของกรรมพันธุ์นะคะ กินก็ต้องมาเน้นกินให้ดีค่ะ โปรตีนก็ต้องถึงนะคะ พวกของหวานน้ำตาลไขมันต่างๆ นานา ก็พยายามลดลงค่ะ นอนค่ะ ก็ต้องนอนให้ดีมากๆเลยนะคะ ทุ่มครึ่ง2ทุ่มก็ปิดไฟนอนแล้วค่ะ ออกกำลังกายก็ต้องเป็นการออกกำลังกายที่ตรงจุดค่ะ มีทั้งการยืดเหยียดนะคะ มีทั้งการกระตุ้นให้ตัว growth plate เนี่ยมันยืดขึ้นยืดขึ้น หรือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ growth hormone เนี่ยหลั่งออกมาได้เต็มที่ แบบเนี้ยลูกคุณแม่ก็สูงขึ้นแล้วค่ะ ส่วนการเสริมวิตามินถามมามาว่าจำเป็นไหม วิตามินสำหรับน้องมิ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 เสริมเป็นโกรไนท์ค่ะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยตอบตรงๆเลยว่าจำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะโกรไนท์เนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการทำให้เด็กนอนดีขึ้น ซึ่งเป็น key ตั้งต้นเลยที่ทำให้ growth hormone ค่ะ ผลิตออกมาได้เต็มที่ เด็กๆทุกบ้านมักจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่ยอมนอนค่ะ ทุ่มครึ่ง2ทุ่มปิดไฟเนี่ยไม่ยอมหลับสักทีกว่าจะ landing ลงกลายเป็นว่า3ทุ่มครึ่งนะกว่าจะหลับลึกอีกก็4ทุ่มครึ่ง5ทุ่มก็เลยเวลาที่ growth hormone มันทำงานดีไปแล้วโกรไนท์ก็ไปทำให้เด็กหลับดีขึ้น หลับมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลับลึกผ่านช่วงเวลาที่ growth hormone ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในนี้เนี่ยจะมีแคลเซียมรวมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันไหนที่ลูกเรากินไม่ถึงค่ะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นการ make sure ว่าแต่ละวันเนี่ยลูกมีปริมาณแคลเซียม และวิตามินอื่นๆ ที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมได้ค่อนข้างครบถ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ make sure ว่าวันไหนที่ลูกเรากินแคลเซียมกินนมไม่ถึงนะคะ ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งแคลเซียม แล้วก็วิตามินข้างเคียงอื่นๆ ที่ช่วยในเรื่องของการดูด